พ่อหนุ่มจอดรถทำอะไร
จอดให้คนถามมึงไม่ต้องเสือก
แหมถ้าไม่ถามแล้วจะคนจะรู้ได้ยังไงล่ะเพราะอย่างเงี้ยคนก็ถึงได้เกลียดหน้ามึงไงไอ้อาร์มไอ้เตี้ยเพราะว่ากด sub แล้ว
พวกเราจะมีกำลังใจในการทำคลิปนะ
กด subscribe ให้โอฮาน่าแล้วคุณจะมีความสุข
มาเป็นพี่น้องมังกรลอดถ้ำด้วยกันนะ
เพราะว่าพวกเรามีความสุขเราจะได้ทำคลิปดีๆให้ทุกคนได้ชมกันอย่าลืม
อย่าลืมนะอนุโมทนาสาธุไม่ต้องพูดอะไรมากนะ
กด subscribe ให้โอฮาน่ากันทุกคนด้วยนะขอให้มีความสุขความเจริญกันทุกคนนะ
นะ ขอให้แค่นี้แหละ เดี๋ยวจะไปกินเบียร์ต่อ
สวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้เมื่อโอฮาน่าอยากมาอยู่กันที่ StudioK วันนี้มาหาพี่จูน
พี่จูน
พี่ชายของเราเราเคยเจอตอนไปถ่ายกับพี่นุ้ย
ใช่
พี่จูนพี่นุ้ยสนิทกัน
หลายคนถามว่าพี่จูนเป็นใครพี่จูนก็แบบว่าเป็นนักพากย์การ์ตูนหรือหนังอะไรหลายๆเรื่องให้เราดู
เสียงเขาคุ้นหู
ใช่
ลูฟี่อย่างงี้
ลูฟี่สคาโมโต้
ล่าสุดจริงๆคือหนังในโรง
ดาบพิฆาตอสูร
แต่ถ้าสูภาคเป็นมุซัน
จริงเหรอ
ใช่เป็นตัวโกง
มุซันคือใครอ่ะ
เอากันยังไงมูซันกับวาทาไงมูซันวาทา
เวรมณีสิครับ
เวรมณีคา อันนั้นมุสา
โอเคเราไปดูกันวันนี้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับภาคกันเมื่อโอฮาน่าอยากพากย์หนังครับเข้าไปเข้าไปเข้าไป สวัสดีครับจริงๆเจอกันแล้วแหละนะ
เชิญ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 สวัสดีครับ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 
ครับ ครับ คิดถึงพี่โอ้ไปทำอะไรมาตีนดำปีเลยพี่เอ้ย
สวัสดีครับบอล
ทำไมทำอะไรมาตีนดำ
ทำไมมันเก่าอะไรขนาดนี้อะพี่
แล้วมึงจะมายุ่งอะไรกับตีนกูไอ้สัตว์เดี๋ยวก็ดีดมากไอ้เหี้ยอะไรกันครับเนี่ย
พี่จูนเราเคยเจอกันแล้ว
ครับผมครับผม
ตอนเราไปถ่ายกับพี่นุ้ยนู่น
ใช่ที่ PS
โอ้โหนั่งพนันกุ้งกันชั่งน้ำหนัก
วันไล่ขิงวันวันไม่ทำอะไร
ตกกุ้งกัน
ไม่นั่งแดกเบียร์นี่แหละ
พี่จูนคือใครแต่พี่จูนพูดปุ๊บเสียงคุ้นหูมาก
ครับผม
เรื่องอะไรบ้างที่ผ่านฝีมือของพี่จูนไป
ก็ต้องเป็นวันพีซครับผม
แน่นอน
นะ
ลูฟี่หมวกฟาง
โอ้ย
ลูฟี่หมวกฟางฉันต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยกูจะพูดทำเหี้ยอะไรเนี่ย
นี่ ก็เป็น signature ไงใช่
อ๋อเป็น signature ครับ
signature ไงพี่จูนเข้าวงการพากย์มาได้ไงอ่ะมันเริ่มจากอะไรอ่ะ
เริ่มต้นจากบรรยายกีฬาก่อน
อ๋ออารมณ์แบบว่านักฟุตบอลโรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้มาเตะกันอย่างเงี้ยเหรอ
โรงเรียนเหี้ยอะไรเหี้ยบาซ่าเตะไอ้เว้ย
บาซ่าเลยเหรอ
โรงเรียนบาซ่าไอ้สัตว์เอ้ย
อ๋อเป็นฟุตบอลใหญ่เลย
แม่ บอลสเปนเมื่อก่อนบอลสเปน
ยัง
สมัยหลุยส์ฟิโก้ยังเล่นอยู่
หลุยส์ฟิโก้ใครอะใคร
อุ้ย อยู่บาซ่าฟิโก้อยู่บาซ่า
เมื่อก่อนนะเขาอยู่บาซ่าก่อน
ใช่แล้วย้ายไปมาดริด
แล้วคือบาซ่าเนี่ยแม่งเจ๋งตรงที่ว่าแม่งเพิ่งชนะแชมป์เยาวชนโลกมามันขนมา7ตัวเลย มันก็เลยกลายเป็นเทพสมัยก่อน
แล้วทำไมถึงชอบการพากย์อะพี่มันเริ่มจากอะไรอะมันมาจากไหนอะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่เด็กมาเลยตั้งแต่เราดูการ์ตูนนะต่อยเซมเบ้ ตั้งแต่สมัยนู้น
คนอื่นคลอดมาร้องอูแวอูแว
คนนี้
นะจูนคลอดมา
ฉันต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้
ยังไม่มี
อะไรยังไม่มี ไปกูก็จะไปอยู่เรื่อยเลยมันก็ดึงกันไปบ้างนะ
ความชอบเกิดจากอะไรครับ
ความชอบเกิดจากสิ่งที่เรารู้สึกว่าทำไมคนคนหนึ่งเนี่ยแม่งต้องทำหลายๆเสียงแล้วก็มันได้อารมณ์ขนาดนั้นวะแล้วมันดูแล้วมันมีความสุขมันสนุกตื่นเช้ามามันบังคับให้เราตื่นเช้าเพื่อที่จะมานั่ง
แล้วก็พูด
บางทีก็พูดตาม
พูดตามเขา
หลังๆแม่เริ่มไอ้จูนมันคุยกับใครวะ เริ่มแล้ว
อ๋อพูดคนเดียว
เริ่มพูดคนเดียวตั้งแต่เด็กๆ
คนเดียว น้าจูนอยู่ยุคกลางแปลงเลยป่ะกลางแปลงภาคเลยป่ะทันป่ะ
ทันครับแต่ว่าคือไม่ได้ทันทำงานนะ ทันได้ดู
ได้เห็น
แม่งโคตรเขาเรียกว่า Amazing คราวนี้แม่งหนักข้อเลย
ครับ
แม่งเป็นทุกตัวเลยตั้งแต่เด็กยันแก่ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายทั้งเรื่อง
คนเดียว
คนเดียว
ต้องก็แยกเสียงยังไงพี่ให้มันแบบแตกต่างกันอะ
คือมันเอาพูดกันตามตรงเนี่ยมันก็ไม่ได้ทันทุกประโยคหรอกแต่เขาก็อันไหนเลยแล้วก็ช่างหัวแม่งก็ไปต่อเลยอะไรเงี้ยอย่าไปคิดถึงมันก็ไปต่อไปเรื่อยๆไปจนจบอ่ะ
จากภาคแต่กีฬาภาคบอลมาเข้าสู่วงการภาคหนังได้ไงฮะภาคหนังภาคการ์ตูนได้ไงเริ่มจากอะไรก่อน
มีพี่คนหนึ่งเขาบอกเขามาดูเราภาคกีฬาอยู่ประมาณปี
ครับ
เขาบอกว่าเอ้ยจูนลองไปหัดภาคหนังไหม เราก็เอาที่ก็อยากอยู่แล้วนี่ชอบอยู่แล้วนี่ก็เลยสิ่งที่มันทำให้พี่ไปได้เร็วกว่าชาวบ้านก็คือเรื่องของการไม่ตื่นไมค์เพราะเราอยู่กับไมค์มาเป็นปีแล้ว อันนี้แหละคือข้อได้เปรียบกับการให้เสียงหรือว่าการใช้เสียง ลักษณะของการเล่นไมค์ถอยหลังเดินหน้าถอยหลัง ระยะห่างระหว่างไมค์อะไรอย่างเงี้ย
เรื่องแรกในชีวิตเรื่องอะไรครับ
คือจำไม่ได้จริง
โอ้โห
คือมัน
อันนั้นเป็นรายการจบรายการ
จบแล้ว
มาเพื่อคำถามนี้แหละ
กูก็จะไปอยู่เนี่ย
น้าจูนก็มาทางการ์ตูนมากกว่าหนังปะหรือว่าพอๆกัน
พอๆกันมันไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความชอบของเราที่มีต่อการ์ตูนกับหนังเนี่ยมันก็จะเป็นคนละอย่างคนละแบบกัน
แล้วเหล้ากับเบียร์เนี่ยชอบอะไรบ้าง
อันนี้ก็ต้องเป็นแล้วแต่ ลูกเจ้าภาพ ท่านเจ้าภาพอยากจะเลี้ยงอะไรเราก็กินไอ้นั่น
มันมีโรงเรียนสอนไหมครับ
มีครับตอนนี้มี
เป็นเรื่องเป็นราวไปเลย
เป็นเรื่องเป็นราว
แล้วสมัยลุงสมัยพี่จูนอ่ะ
ไอสัตว์เดี๋ยวลุงเดี๋ยวพี่
พี่เอาพี่
เกือบโดนหมัดยางยืดเลยสัตว์
ไอสัตว์
ติดลุงลงมาฝึกยังไงอ่ะ
ก็ฝึกเองดูเยอะๆแล้วก็ทำตาม
ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับอย่างเงี้ย
เนี่ย คือเราไม่ต้องฮัลโหลฮัลโหลไม่ต้อง เราไม่ต้องแล้วก็พูดเสียงเรานี่แหละคือต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้เหี้ยจะพากย์หนังได้เนี่ยมึงต้องอ่านหนังสือให้ชัดถ้อยชัดคำแล้วก็ทำซ้ำๆซ้ำๆดูเยอะๆจากคนนู้นเอาชอบเอ้ยเราชอบคนนี้พากย์แบบนี้เว้ยเราก็เอาสไตล์เข้ามาเรามาใส่เสียงเราสิถ้าเราจะทำได้แบบเขาไหมหัดไปจนแบบมันเจอตัวเราเองอ่ะคือตอนแรกเนี่ยมันยังไม่เจอหรอกเฮ้ยใช้เสียงไหนดีวะจนสุดท้ายแม่งแบบเฮ้ยใช้เสียงเรานี่แหละ
เสียงเราเอง
ใช้เสียง
ไม่ต้องดัดไปเสียงอื่นเลยนะ
ไม่ต้องดัดไปเสียงอื่นเลยแล้วก็
ชาติที่สุด
มองตัวละครไม่ต้อง มึงไม่ต้องทำมึงไม่ต้องทำ
อยากเป็นผู้พากย์
มึงไม่ต้องทำเนี่ย
วันนี้จะให้พี่จูนสอนเราพากย์ดูซิว่าการใช้เสียงตัวเองเป็นยังไงพวกเรามีแววในการพากย์ได้หรือไม่
ไม่ต้องทำเป็นกลมไม่ต้องทำเสียงกลม
เพราะว่ามันเข้าอยู่ใน อินไปกับ
นะอาร์มฟ้องพี่นุ้ยนะ
ฟ้องเรื่องอะไร
ฟ้องพี่นุ้ยนะฟ้องพี่นุ้ยนะ
โอ้โหแล้วผมก็อยากให้พี่ไปล้างเท้าเหมือนกันนะตอนนี้ ตีนก้าวเก่า
ไอสัตว์ตีนเก้าเก่า
ไปฝึกกันไปฝึกกัน
ได้
ขั้นตอนแรกเป็นไงเริ่มมา
พี่บอกเลย
อันดับแรก
จริง ๆ แล้วเนี่ยพี่เป็นคนสอนคนแบบดุ
โอ้ใช่ดูคลิปพี่จูนน่ะสอนคนดู
สอนลูกแกด้วย
เราจะร้องไห้เอานั่งดูยังจะร้องไห้เลย
แล้วมันจะเป็นยังไงต่อล่ะ
เอาใหม่
แล้วมันจะเป็นยังไงต่อล่ะ
ไม่ได้ยังไม่ให้ผ่านอ่ะต้องดีกว่านี้มันแสดงออกได้ทางเวฟเพราะพ่อดูเวฟอยู่แต่วันนี้
น้อย soft ท็อปลง
พี่จะ เป็นคนใจดี
พี่จูนไม่ดู
กับพวกมึง พี่จะเปลี่ยนไป เราจะทำไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิม
เราจะใจดี
รอบนี้เตะก้านคอแน่ๆเลย
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเราอย่าไปกลัว
ไปเดี๋ยวไปดูกันว่าการนักพากย์เป็นอาชีพมืออาชีพพากย์ทำอย่างไร
อย่า
นี่เหมือนกูดูการ์ตูนอยู่ด้วย
กูอยู่เหมือนกูอยู่กับลูฟี่ตลอดเวลา
อันไหนห้องไหนจ๊ะ
เขาบอกนี่ห้องก่อนห้องแดง
โอ้เขามีห้องเยอะเลยนะ
นี่อยากดูห้องนี้ก่อนนะ
ห้องนี้ทำไมต้องสีแดงอ่ะ
ห้องนี้เป็นห้อง control เหมือนกันค่ะแต่เป็นห้อง
เราไปดู
จริงๆเป็นห้องเล่นเกมก็ได้นะ
เฮ้ยเสียงแบบไอ้นี่เลย
มันเงียบไปเลยอ่ะ
มันแบบซับเสียงแบบบึบเลยอ่ะ
อ๋อนี่ไงมันเป็นแบบว่ากำแพงแบบเป็นพรมเหมือนในห้องซ้อม
ฮัลโหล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 เฮ้ยวิ่งนะเข้ามาวิ่งเลย
มันแบบว่ามันเงียบอ่ะ
ไม่ใช่วิ่งแซบอ่ะอยากกินวิ่งแซบ
หิว
เข้ามาวิ่งแซบเลยนี่มีกระจกนี้นะครับทุกคน
อันนี้คือแบบให้เราเข้าไปอยู่ข้างในอ่ะ
คนพากย์อยู่ข้างในใช่
ใช่ control เหมือนห้องอัดเพลงอ่ะอัดเพลงได้เลยอย่างเงี้ยอัดเพลงได้เลย
เฮ้ยลองปิดประตูนี้ได้ยินข้างในปะแอมเขาปิดแน่
เดี๋ยว
ไม่จะดูว่าได้ยินไหม
ได้ยิน
ลุงเข้าไป
เขาเหน็บไว้มันเปิดไม่ได้ป่ะ
เอ้าเหี้ยชิบหายแล้ว
อย่าเพิ่ง
จะเปิดไม่ได้ขึ้นมาทำไม กูก็อยู่กันในนี้กับไอ้ยอตลอดไป
ทำไมต้องสีแดงเนาะเราไปถามพี่จูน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 
นี่แล้วมาดูห้องนี้ห้องนี้ดูแบบว่าเหมือนห้องแต่งเพลง
ห้องไหนห้องนี้เหรอ
อุ้ยอันนี้เป็นสีน้ำตาล
สีน้ำตาลห้องนี้สีน้ำตาล
อันนี้เข้ามาก็วิ่งเหมือนกัน
ใช่
ว่ะ
ห้องนี้กลิ่นเหมือนใบมะกรูดนะ
ไม่เขามี
ตะไคร้ใบมะกรูด
อ๋อนี่
ทำไมใช้ผิวมะกรูดอ่ะ
กับถ่าน
เฮ้ยทำไมต้องถามพี่จูนพี่จูน
มึงตะโกนตอนนี้เขาไม่ได้ยินหรอก
เขาไปไหนเนาะลองเบี้ยวแล้วกัน
ไม่ผมอยากรู้ว่าทำไมสีแต่ละห้องไม่เหมือนกัน
ใครอยากจะได้โทนไหนว่าก็โทนนั้นไง
อ๋อไม่ได้มีแบบว่าเอ้ย
ไม่เกี่ยวแต่ว่าวัสดุพวกนี้มันจำเป็น นี่ต้องซับ
แพงไหมครับ
แพงครับ
ผมอยากจะทำห้องให้ลูกเหมือนกันห้องตีกลองไง
ห้องตีกลองเหรอ
ใช่ผมว่ามันก็ต้องทำประมาณนี้ป่ะ
ไม่ต้องถึงขนาดนี้ไม่จำเป็นถึงขนาด
อ่ะสัก500อ่ะ
500มึงไปซื้อโฟมมา บูแล้วไปรังไข่ที่มันแบบไม่นั่นอ่ะ
แต่ละห้องทำไมต้องเป็นสีแตกต่าง
กูถามแล้วเขาบอกว่า
ห้องน้ำสีเขียวอ่ะ
เอาแล้วแต่ความชอบ
แล้วใบมะกรูดเมื่อกี้
ใบมะกรูด
ทำไมต้องมีทุกห้องฮะ
ห้องอ่านเนี่ยมันจะมีกลิ่นอับ
อ๋อใช่ใช่
จะมีกลิ่นอับไอ้คนนี้จะช่วยเรื่องกลิ่นอับบางห้องเขาถึงวางถ่านเอาไว้ด้วยเพื่อ
ทำไม
ดูดซับความชื้น
เอาถ่านดูดซับอ่ะ
ครับผมมึงอะไรมึงตกใจที่อะไรเนี่ยแค่นี้มึงจะตกใจทำไมวะ
มันก็ปกตินะเว้ย
อะไรวะ
ห้องนี้คือห้องอะไรครับสีน้ำตาล
ห้อง control ครับเสียงที่พากย์อ่ะมันจะมาดังในห้องนี้ เดี๋ยวเขาจะมีเครื่องมือที่ใช้เหยียบแล้วปุ๊บจากห้องนี้จะไปเข้าในหูฟังของเราเลย
เฮ้ย
โอ้มึงจะตกใจอะไรอ่ะ มึงไม่ไป
กระตุ้นยอดคน
เอาแต่กระตุ้นยอด
เดี๋ยวคนออกคลิป
มันจะครับครับเนี่ยครับได้ครับ
ตำแหน่งมีชื่อเรียกไหมครับคนพากย์หรือว่าคน control หรือว่ามีอะไรมีแบบว่า
อันนี้ก็เรียกว่า sound engineer จะนั่งอยู่ตรงนี้ sound en จะนั่งห้องนี้
อัดเพลงได้ไหมลุง
ได้ลุงเฮียอะไรอ่ะ
พี่จูน
ลุงเฮียอะไรอ่ะ
ขึ้น
คุยตั้งนานไม่โมโห โมโหอยู่คำเดียว
อันนี้ sound engineer ลงนักพากย์ที่นี่มีคนพากย์อยู่กี่คนครับตำแหน่ง
ไม่ตายตัวแล้วแต่ทีมแล้วแต่ทีมแล้วแต่คนแต่ว่าห้องรวมเนี่ยจะใช้ได้ประมาณ 6-7 ไมค์อัดพร้อมกันได้
เราเริ่มกันเลยไหมพี่
เริ่มทำอะไร
ผมต้องเริ่มยังไงครับ
ทำอะไรอ่ะเอาบนผมเข้ามาพี่จูนครับผมอยากเป็นนักพากย์ครับขั้นตอนแรกทำอะไรดีครับ
อ่านหนังสือครับผมไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปในห้องแดงนั้น
ไปโรงเรียนกันได้ถ้าไปอ่านหนังสือ
ห้องไหนห้องนี้ใช่ไหม
ให้ผมไปอ่านหนังสือให้ผมไปโรงเรียนดีกว่า
พี่นาว แนะนำน้องหน่อย
ไม่ฟังเลยอ่ะแล้วเดินหนีไป
ไม่ฟังกับมึงหรอก เดี๋ยวนะถ้ามึงอ่านไม่ชัดนะโดน
นี่ไงนี่ไงโอ้โหเป็นนักข่าวดีกว่าอย่างนั้นน่ะให้ผมอ่านหนังสือโอ้โหเป็นนักพากย์มันอิพไว้ได้ผมรู้
มันห้องโสดด้วย
ทางนี้
พี่จูนไปไหนล่ะพี่จูนไปไหนล่ะ
ทางนี้
อันนี้ห้อง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเขาพูดจริงเนี่ยเขาพูดจริงอ่ะนี่อ่ะทานอ่ะ
มีกาแฟด้วย
กาแฟจะทานกาแฟช่วยอะไรครับ
ก็ช่วยเหมือนกันครับ
ดับซับกลิ่นเหมือนกัน
ใช่
แต่ทำไมเพื่อนผมกินกาแฟแล้วไม่ทับกลิ่นหรือกลิ่นโชย
ไม่เอวุฒกินกาแฟนมเลยปากเหม็น
เหี้ย
ก็กินกาแฟนมกันนี่ห้องนี้คือห้องอะไรครับพี่จูนครับ
ห้องนี้คือห้องพากย์นะครับนี่เป็นห้องพากย์รวมอันนี้จะมี6ไมค์
แบบว่าพากย์พร้อมกันได้เลยใช่ไหมครับแบบว่าในเรื่อง
พร้อมกันได้เลยแต่วันนี้เนี่ยเนื่องด้วยหนังที่เราส่งมาให้หรือว่าคลิปที่เราทำมาให้พี่เนี่ย มันเราไม่ได้ทำไอ้สคริปต์เพราะฉะนั้นด้นสดอยากจะพูดอะไรก็พูด พากย์เป็นตัวเองใหม่ พากย์เป็นตัวเองใหม่
แต่มีอยู่นะคะ
มีสคริปต์เหรอ
เสือกมีซะแล้ว
มีเขาเพิ่งปริ้นมาพี่จูนเวลาเขาให้หนังมาเรื่องหนึ่งหรือว่าดูเรื่องหนึ่งเขาก็ให้บทมาเป็น
ใช่
เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
วันพีซมีพอไว้ไหมมีฉากไหนที่แบบว่าเฮ้ยใส่กูเติมคำเอง
มี
เขาว่าอะไรผมอยากรู้
ฮะไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะจ๊ะ
เดี๋ยวจะไปหาตอนที่164
ไม่ใช่เป็นพันแล้วตอนนั้นคือผลนิกะมันตื่น
อ๋อล่าสุด
เกียร์ห้าเกียร์ห้า
วันพีซเป็นการ์ตูนในดวงใจเลยไหมครับตั้งแต่ที่พากย์มาหรือว่ามีอีกหลายเรื่องที่พี่จูนชอบ
คือจริงๆการ์ตูนที่พี่ชอบเนี่ยแต่พี่ไม่เคยได้พากย์เลยก็คือเรื่องหมัดเทพเจ้าดาวเหนือ อันนี้คือเรื่องที่ชอบที่สุดแม่แล้วก็อยากจะเป็นพระเอกไงเคนชิโร่ไงว้าจ้าเหี้ยอะไรของแม่งไอ้สัตว์เคยลองให้ดูแล้วนะแล้วก็มานั่งฟังเองไม่เข้าเลยว่ะ มันไม่เข้ากับเขาจริงๆ
เราก็รู้ตัวเองเหมือนกัน
รู้ตัวไปเป็นตัวรองๆได้ไปเป็นตัวเลตัวอะไรงี้ดีกว่า หมัดดาวใต้อะไรพวกนี้ยังเป็นพอไหวแต่พระเอกไม่ไหวจริง
มีหมัดดาวเหนือหมัดดาวใต้มีหมัดดาวอีสานไหมพี่
ไปเราทำงานกันดีกว่า
มาจากนี่เราจะอ่านสคริปต์นี่ครับพี่จูนครับเรามีสคริปต์
ของเราเอง
นี่อาร์มดิวพูดอาร์มชอบเป็นอะไร
มึงก็จัดการตัวพวกมึงไป
แล้วพี่จูนไหน
แล้วผมต้องทำยังไง
พี่ต้องไปนั่งฟังอีกห้องนึง
แล้วผมจะรู้ไหมต้องกดอะไร
ไม่เอาอะคิดถึงอะ
อยู่ดีไม่จัดการ
เฮ้ยอยู่ดีจะมาทิ้งกันอย่างนี้ได้ยังไง
หูฟังไม่มีวะเนี่ย
คนเราแล้วใส่เสื้อคุณภาพต่ำซะด้วยโอ้ย
พวกมึงนี่แหละ
คุณภาพดีคุณภาพดี
งั้นผมขอพากกับดิวก่อนพี่สองคนไปอยู่กับพี่จูน
จับคู่กันไปใครใส่หูฟังบ้างเนี่ยตอนนี้ใส่หมดยัง
อาร์มครับผมอาร์มใส่หูฟังครับพี่จูนครับผมพร้อมครับผมพร้อมที่จะ
อาร์มบอกให้ไอ้เหี้ยฟังก่อน มึงนี่
ไม่เป็นช่องว่างให้พูดเลย
บอกให้น้องมันกด record ให้หน่อย
ผมกดแล้วครับผมกด record แล้วครับ
record ห้องนะไอ้ record กล้องอะไอ้เหี้ยห้องละกู
ห้อง record อะไรพี่จูน
พอพลาดก็เสร็จแม่งเลย
เอาไปบอกดีกว่าครับไปบอกดีกว่าครับ
ไปเดี๋ยวให้น้องเข้าไป
สวัสดีท่านด้วยนะครับผมสวัสดีท่านผมอยู่ผมอาร์มนะครับผม1ชั่วโมงเต็มตรงนี้นะครับสวัสดีท่านเลยนะฮะใครที่กำลังขับรถอยู่นะครับผมฟังเพลงกันชิว
มึงเป็นดีเจทำไมวะ
แบบไร้ขีดจำกัด
ไอ้เชี่ย
ตอนนี้ตอนไป
กูจะไม่รับงานพวกมึงอีกต่อไปแล้ว ให้ดูหนังรอบมึงเผื่อมึงจะได้ฟื้นฟูความจำพวกมึงกันได้
ผมพี่จูนครับตอนนี้ผมจะสลับตัวกันนะครับผมจะเป็น
ครับได้ครับแล้วแต่มึงเลยฮะแล้วแต่มึงเลยครับน้อง
สวัสดีพี่จูนด้วยครับผมที่ฟังผมอยู่นะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับผม
โอ้ยเฮียใครเอาไอ้ดีเจเฮียได้ไปทิ้งพี่เดวะ โอ้ยเสดย ชีวิต ดูรอบปล่อยไป
ว้ายที่รักเขาให้กินหน่อยเขาหิว
เธอนี่หิวตลอดทั้งวันทุกวันเลยนะที่รัก
ก็ฉันกินเก่งนี่เนาะ
พี่มี channel ดีๆมาให้ดูเกี่ยวกับการทำข้าวเดี๋ยวพี่ทำให้กินน้อง ไปดูกัน
อีนี่ไม่เฮียเลยอ้ายอย่างเด็ด
เกือบเสร็จแล้วนะครับต้มยำของซาบอนแล้วก็เดอะมีนะครับเป็นต้มยำ
เยี่ยมน่ากินเนี่ยเฮ้ยกินดีกินดี
นี่ไงที่รักเมนูนี่แหละเดี๋ยวพี่ทำให้กิน
น่ากินที่สุดเลย
นี่พี่มีโค้กด้วย พร้อมไหมที่รัก
พร้อมค่ะ
ลุย บทใหม่เหรอ เอาบทใหม่เลยดีกว่า
บทใหม่นะ
ถ้าเกิดบทใหม่ก็เป็นตัวเองกันนะ
อย่างสุดท้ายแล้วนะ
เป็นตัวเองกันดีกว่า
โอเคโอเค
เฮียโอได้ไหมข่าวอ่ะ
หมดนะ ไปนะครับอัดนะครับ record ครับ
ว้ายที่รักเธอมีอะไรแปลกๆให้ฉันกินไหม
เธอหน้าแปลกแล้วยังถามหาอะไรแปลกๆอีกนะ
ก็ชอบกินของแปลก
โอ้ยที่รักงั้นเดี๋ยวพี่ทำให้กินเองจ้ายาหยี อันนี้ผมพากเป็นวินมอเตอร์ไซค์ข้างหลังครับผม
เอาไปหมดเลย
โดนแก้งานแล้วมึง
ว้ายที่รักวันนี้เธอมีอะไรแปลกๆให้ฉันกินไหม
เธอหน้าแปลกก็ยังถามหาอะไรแปลกอีกนะ
เอาก็ชอบกินของแปลกนี่
โอ้ยที่รักงั้นเดี๋ยวพี่ทำให้กินเองจ้ายาหยี นี่ไงที่รักที่สุดแปลกที่เธอชอบอ่ะ เออมีน้ำหมักปลาเชงด้วยนะ เอ้ยนี่การคั่วอาปากกว้างๆทำไมไม่โกนหนวดนะตอนนั้น ว้ายอร่อยจริงเชียว
ว้ายตายแล้ว อ้ายอะไรมาโดนหน้าฉันเนี่ยว้ายตายแล้วอ้ายอะไรมาโดนหน้าฉันเนี่ย
นี่ไงเสร็จแล้วจ้าน้ำหมักปลาเชง ก็บอกแล้วว่าให้ใช้ไดเกียว 4T
ไอ้เหี้ยนี่ฮาอันนี้ได้
เดี๋ยวจะให้ฟังที่มึงพากกันมานะ โอเค
ว้ายที่รักวันนี้เธอมีอะไรแปลกๆให้ฉันกินไหมอะ
เธอหน้าแปลกก็ยังถามหาอะไรแปลกอีกนะ
ก็ชอบกินของแปลกนี่นะ
โอ้ยที่รักงั้นเดี๋ยวพี่ทำให้กินเองจ้ายาหยี
โอเคเลยค่ะ
ว้าว เดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับต้มยำของซาบอนแล้วก็เดี๋ยวมีนะครับเป็นต้มยำโค้ก
เยี่ยมน่ากินเนี่ยเฮ้ยกินดีกินดี
นี่ไงที่รักที่สุดแปลกที่เธอชอบอ่ะ
โอ้ย
เออมีน้ำหมักปลาเชง
นี่มันน้ำหมักปลาเชงนี่นะ
กินปะล่ะลุย โอ้โหนี่ไงพริกเอ้ยนี่การคั่วอาปากกว้างๆทำไมไม่โกนหนวดนะตอนนั้น
นึกถึงพี่อู๊ดกับพี่ป้อง
ว้ายอร่อยจริงเชียว
ว้ายตายแล้วอ้ายอะไรมาโดนหน้าฉันเนี่ย
นี่ไงที่รักเสร็จแล้วจ้า
โอ้ยใส่เลย
น้ำหมักปลาเชง ก็บอกแล้วว่าให้ใช้ไดเกียว
โคตรมั่วไอ้เหี้ย
ออกมาได้
อารมณ์เหมือนเราอะห่วงบทด้วยแล้วก็ห่วงปากนี่ไปด้วย
เราไม่ได้ดูอะ
ใช่ มันเลยกลายเป็นแบบว่า
เมื่อกี้กูอ่านกูไม่ได้ดูภาพเลย
ไม่ทันเลยคันนี้
โคตรยาก
ตอนนี้
ผมต้องอ่านแล้วผมต้องดูด้วย
ใช่แยกประสาทไม่ถูกพี่
โอเคแล้วโอเคแล้ว
จริงเหรอ
มาครั้งแรกได้ขนาดนี้แค่ประโยคแรกมึงขึ้นได้ก็โอเคเหมือนกับคนขับรถแข่งอ่ะไอสัตว์มึงขึ้นนั่งคล่อมออกตัวจากเส้นสตาร์ทได้มึงก็ชนะตัวมึงเองแล้ว คือมันเป็นศาสตร์ที่ต้องทำ3อย่างในเวลาเดียวกันคือตาดูหูฟังปากพูด
นี่แค่2ตัวละครนะถ้าเกิดแบบว่าคุยกันเป็นหมู่คณะนี่เป็นเรื่องนะเนี่ย
เดี๋ยวพี่จะทำคนเดียวพากย์2ตัวให้ดู
ว่าบุญเลยเป็นบุญเลย
ว่ามันจะเหี้ยขนาดไหน ให้ดูหนึ่งรอบเด้อ
โอครับ
โหลครับคุณอามโปรเจกต์ที่4ที่ผมให้คุณทำเป็นไงบ้างครับโปรเจกต์ที่4ที่ผมให้คุณทำเป็นไงบ้างครับ
โปรเจกต์ที่4ที่ผมให้คุณทำเป็นไงบ้างครับ
ทำเป็นไงบ้างครับ
วางไว้ตรงตู้ไปรษณีย์ครับ
แล้วไตรมาสนี้คุณว่ามันจะเพิ่มได้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ครับครับชื่ออะไรนะครับ
ผมว่าควรให้คุณไอ้ไตรภพช่วยทำด้วยนะโปรเจกต์
ครับแต่ผมไม่มีนะครับมันจะบ้านข้างๆครับ
จริงๆผมว่ามันก็โตไปได้เยอะเลยนะงานเนี้ย
ครับโอ้โหกล่องใหญ่ดิได้ครับเดี๋ยวผมออกไปเอาครับออกไปเอา
คุณต้องการผู้ช่วยเพิ่มไหมล่ะครับ
ไม่ครับไม่ครับอยู่บ้านคนเดียวครับ
คุณปวีณาก็ทำงานโอเคนะครับ
ไม่มีนะครับบ้านนี้ไม่มีชื่อปวีณาครับ
ผมว่าโปรเจกต์นี้ผมว่าเราต้องสำเร็จ
อ๋อกล่องสีเขียวๆอ่ะ
เอาเป็นว่าเดือน4ก็ได้ครับที่จะออกขาย
ยังไม่ได้สั่งนะผมยังไม่ได้สั่งเลย
คุณอามว่าจะแบบว่าลงขายได้เมื่อไหร่ครับผม
แต่ผมไม่ชอบพี่เวลาบีบแต่ตอนเช้าผมตื่นนะ
สินค้านี้ผมว่ายังไงก็ต้องปัง
แตกไหมอ่ะ
มันอาจจะเพิ่มยอดได้ 30% ของบริษัทเราเลย
ถ้าแตกผมไม่เอาแล้วนะพี่ต้องเปลี่ยนให้ผมแล้วนะ
ได้งั้นคุณติดต่อคุณไตรภพเลยครับ
ครับครับครับเดี๋ยวพี่นั่นแหละเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ยังไงฝากบอกคุณไตรภพด้วยนะครับขอบคุณมากนะคุณน้ำ
เปลี่ยนตัวหน้าไม่ขาดจัด
พร้อมป่ะ
พร้อมครับ
จะลุยเลยไหมหรืออยากดูอีกรอบ
ลุยเลยครับ
เอาลุยเลยเก่งซะด้วยที่หายเอาไป
ฮัลโหลใครโทรมาแต่เช้าเนี่ยผมยังไม่ตื่นเลยนะพี่
สวัสดีครับผมโทรมาจากฝ่ายบริการลูกค้าเยี่ยมปวดที่ผ่าน
ไม่ดูมันไม่ดูจอเว้ยมันไม่ดูจอ
ปากมันขยับแต่มีเสียงพูด
เฮ้ยมันไม่ดูจอ
อ๋อของผมใช่ไหมเอาวางหน้าห้องเลยพี่ผมลุกไม่ไหวแล้วอะ
ครับผมไม่ว่าสะดวกซื้อชำระผ่านบัตรเครดิตหรือว่าพร้อมเพย์ครับ
พร้อมเพย์ดิพี่พร้อมกินข้าวต้มด้วยตอนเนี้ย
เนี่ยกูถามจริงมึงดูจอกันบ้างไหมเนี่ย
อ่านอย่างเดียว
แม่งไม่ดูจอกันเลยอ่ะดูจอหน่อยดิอีกทีเด้ออย่างน้อยๆเนี่ยมึงก็รับผิดชอบไปคนละตัวสักหน่อยได้ไหม แม่งมั่วไปหมดนะเอาสักคนละตัวไป
เอาขออีกรอบอ่ะขออีกรอบ
ฮัลโหลกดบีทอกแล้วโซฟาขาว
ขึ้นมาแม่งก็เอาอีกแล้วไอ้เหี้ย
โทรจากฝ่ายบริการลูกค้าครับผมเพื่อยืนยันข้อมูลการใช้งานครับ
อ๋อน้องที่ขับรถผ่านหน้าออฟฟิศบ่อยๆใช่ไหมอ่ะ โอ้โหพี่อยากเจอน้องที่โซฟาหลังออฟฟิศจังเลย
ครับเป็นไงครับ
เป็นไง เละ
เหมือนคนคุยกันในร้านเหล้าอย่างเงี้ยคุยกันไปเรื่อย
รบกวนแจ้งให้อยู่ปัจจุบันด้วยนะครับ
โอ้ที่อยู่ดีพี่ไปไหนอีกอะขยับไม่ไหวแล้ว
ครับแล้วสะดวกแจ้งให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับช่วงบ่ายไหมครับผม
โอ้บ่ายไม่ไหวแล้วพี่ต้อง
โอเคครับงั้นผมถือว่าคุณยืนยันตัวตนนะครับ
ไม่บริการที่อะไรเนี่ย
ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ
คุยกับมึงแล้วกูยังเตี้ยเหมือนเดิม
มันก็ยากนะเพราะว่ามันตัดชิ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 ด มันก็ยากแหละ
ดีขึ้นไหมครับพี่
สาแก่ใจมึงยังไง ผมจะดูไหมดูผลงานที่เปิดผลงานให้ดู
ผมลงไปแดกเบียร์ดีกว่าพี่
เดี๋ยวดิ มุ่งแล้วเกินไอ้เหี้ย
ฮัลโหลกดบีทอกแล้วอ่ะโซฟาขาวยังไม่มาอีกเหรอ
ฮัลโหลครับโทรจากฝ่ายบริการลูกค้าครับผมเพื่อยืนยันข้อมูลการใช้งานครับ
อ๋อน้องที่ขับรถผ่านหน้าออฟฟิศบ่อยๆใช่ไหมอ่ะโอ้โหพี่อยากเจอน้องที่โซฟาหลังออฟฟิศจังเลย
ครับเป็นไงบ้างครับ สะดวกชำระผ่านบัตรเครดิตหรือพร้อมเพย์ดีครับ
น้องมาก่อนได้ไหม
ครับผมไม่ว่าสะดวกซื้อชำระผ่านบัตรเครดิตหรือว่าพร้อมเพย์ครับ
ครับครับครับมาเลยโซฟาขาวครับน้อง
รบกวนขอเลขบัตรประชาชน13 หลักด้วยครับ
ก็คือน้องก็มาไม่ใช่เหรอนะโอ้โหพี่ปวดหัวจัด
ชื่อนามสกุลเพื่อยืนยันนะครับ
เอาจริงๆผมชื่อบ่าววีกรุงทนคอมเพล็ก
ขอชื่อจริงครับไม่เล่นครับ
โอ้ยผมปวดหัวอยู่
ครับรบกวนแจ้งให้อยู่ปัจจุบันด้วยนะครับ
โอ้ที่อยู่ดีพี่ไปไหนอีกอะขยับไม่ไหวแล้ว
ครับแล้วสะดวกแจ้งให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับช่วงบ่ายไหมครับผม
บ่ายเหรอโอ้บ่ายไม่ไหวแล้วพี่
โอเคครับงั้นผมถือว่าคุณยืนยันตัวตนนะครับ
ไม่บริการที่อะไรเนี่ย
ขอบคุณที่ใช้บริการนะครับ
คุยกับมึงแล้วกูยังเตี้ยเหมือนเดิม นอนดีกว่า
ไปกลับบ้านเถอะพี่
ไปออกมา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 เถอะออกมา
พี่จูนบอกออกมาออกมา
มาออกมาออกไป ออกไปนั่งฟัง
ออกไปนั่งฟัง
หมายถึงว่าให้ผมไปไหนกลับบ้านเลย
จะรีบไปไหนล่ะ
น้อง
มายังไม่พร้อมครับพี่ผมขอดูสักรอบนึงครับพี่
น้องจูนครับเดี๋ยวผมจะให้ดูหนึ่งรอบครับผมกับอีกคลิปหนึ่งนะครับ
ครับครับครับคลิปนี้ครับคลิปนี้ครับ
สู้ๆนะหนูนะ
สู้ๆนะครั้งนี้เป็นการตัดสินนะว่าน้องได้ทำงานที่นี่หรือเปล่า
ครับครับพี่
นี่เอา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 นี่ บอกพี่จูน4 ตัว4 ตัว
พี่จูนครับ เดี๋ยวผมขอบีบนิดนึงนะ
เก่งแล้วเหรอ เก่งแล้ว
บีบครับ
อันนี้ผมขอบีบแป๊บนึงนะพี่จูนนะสิ่งที่จะพากเป็น4ตัวละครนะฮะ
2 ตัวพอครับ
มี4ครับพี่
เอา4ครับให้4ครับให้4ครับ
ไม่ก็ได้ข่าวเก่งนะหรอ
เอา4พี่เอาลงเลยเอานั่นเลย
เดี๋ยวพี่รอดูแป๊บนึงนะฮะ
มาอ่ะก็ได้ลองขอดูหนังหน่อยครับ พ่อหนุ่มจอดรถทำไรอ่ะอ๋อพอจอดดีเพราะคนเด๋อถามไอสัตว์ว่าดูรถเสียทำไมแหมดูตัวมึงก็ยังมั่นในนะไอ้เตี้ยเนี่ยเหรอใช่เหรอ บทมันไม่ใช่เลยเนี่ยบทคนละบทไอชิบหาย
บอกให้ลุงอินพไว้ให้หน่อย
น้องจูนฮะน้องจูนเดี๋ยวฝากน้องจูนดูอีกรอบแล้วก็ improvise ตามสไตล์ตัวเองได้เลยนะฮะ
ครับพี่มีน
ครับ
จอดรถทำอะไรอะจ๊ะจอดให้คนเฮี้ยถามหน้า หน้าบึงซีสัตว์ห้องเดี๋ยวกูจะกระทืบหน้ามึงให้นะดอกทองช้างลากไปสังวาสโธ่เพราะกด sub แล้ว รถกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิงกองนะจ๊ะและคนจะได้ตามเราโอฮาน่าแม่ย้อยมะเขือเผานะ ขอให้มีความสุขมากมายนะโอเคนะไอ้เหี้ยกู4-5 ตัวแม่พ่อเขาพูดพร้อมกันด้วยเวน
เมื่อกี้พี่ประทับใจนะเดี๋ยวพี่ขออีกรอบได้ไหมแบบนี้พี่ไม่รู้อะไรเลยอ่ะ
ใช่ป่ะพี่จูนเอาไอพี
ไว้เหี้ยแล้วมันพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย แล้วมันพูดกันที่สี่
พี่จูนเอาแบบนั้นเลยผมชอบผมเอาไปใช้จริงนะพี่
พี่จูนขอโหดเลยครับเขาแบบเมื่อกี้แหละด่าเมื่อกี้ฮาดี
พร้อมนะครับอีกรอบนะครับพี่จูนขอบคุณครับ
โอ้ยเหี้ยแม่งเอาคืนกูไอ้สัตว์ พ่อหนุ่มจอดรถทำอะไรจอดให้คนถามมึงไม่ต้องเสือก ถามแล้วคนจะรู้ได้ยังไงล่ะเพราะอย่างเงี้ยคนก็ถึงได้เกลียดหน้ามึงไงไอ้อาไอ้เตี้ย เพราะว่าคนเตี้ยอย่างมึง กด subscribe ให้โอฮาน่าแล้วคุณจะมีความสุขเราจะได้ทำคลิปดีๆให้ทุกคนได้ชมกันอย่าลืมกด subscribe ให้โอฮาน่ากันทุกคนด้วยนะขอให้มีความสุขความเจริญกันทุกคนนะขยันพูดได้อีหน้าเหี้ย เอามาอีกลายหนึ่งเดี๋ยวกูจะจับหน้าไอ้มีนต่อ
เขาแบบ
เพราะว่ากด sub
มีในหัวแล้ว แต่คนพากย์สนุกแต่คนเนี้ยโอ้ย
โอ้ย กดไปเถอะนะ มีปุ่มให้กดก็กดไป อย่าคิดมากนะ ขอละขอให้มีความสุขความเจริญเทินทุกท่านนะ อ่ะไปเข้ามาอีกที่ที่เดิมคราวนี้กูจะ จับตัวซ้ายละมาไอ้บอลละคราวนี้
พวกเราจะมีกำลังใจในการทำคลิป พวกเราจะมีกำลังใจในการทำคลิป
ไอ้นี่ตัวสปอนเหรอ
อย่าลืมนะ ไม่ต้องพูดอะไรมากนะแค่นี้แหละนะเดี๋ยวจะไปกินเบียร์ต่อ
มันต้องเก็บทีละตัวอย่างนี้แหละ ดูสิเพราะมันเก็บ4ตัวแล้วมันเป็นไงวะ
พ่อหนุ่มจอดรถทำอะไร
จอดให้คนถามมึงไม่ต้องเสือก
แหมถ้าไม่ถามแล้วคุณจะรู้ได้ยังไงล่ะเพราะอย่างเงี้ยคนก็ถึงได้เกลียดหน้ามึงไงไอ้อาร์มไอ้เตี้ยเพราะว่ากด sub แล้ว
พวกเราจะ
กด subscribe ให้
โอฮาน่านะแล้วคุณจะมี
มาเป็นพี่น้อง
เพราะว่าพวกเรามีความสุข
เราจะได้ทำคลิปดีๆให้ทุกคนได้ชมกันอย่าลืมไม่ต้องพูดกด subscribe ให้โอฮาน่ากันทุกคนด้วยนะ
ขอให้มีความสุขความเจริญกันทุกคนนะ
แหมขยันพูดได้อีหน้าเหี้ย
โอเค
สุดยอดครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มึงแม่งมึงเหี้ยจริงๆ
ขอบคุณมาก
ไอสัตว์กูโดนดัดหลังไอ้เหี้ย แม่งดัดหลังกูเฉย โอ้โห
มันยากนะแต่เราไปพากย์เองมันก็ยาก
คืออย่างเงี้ยถ้ามัน4ตัวมันจะต้องจับทีละตัว แล้วมึงลองคิดดูดิไอ้เหี้ยหนังสมัยก่อนแม่งพากย์คนเดียวอะแล้วมันทำแบบทีละครั้งทีละครั้งแบบนี้ไม่ได้มันต้องไหลไปเลยอะ
ใช่
เชี่ยเขาต้องจับตัวนึงอะที่แบบมันพูดเด่นที่สุดอะ
ในจังหวะที่ผมไปนั่งอยู่ห้องนู้นเมื่อกี้อื้อไปเลยจะมองภาพหรือจะอ่านดีอะไรไม่ทันพี่
ตะกุกตะกัก
ใช่มันต้องสองอย่างเลยไง
ใช่แล้วพี่จูนเห็นภาพในหัวต้องเป็นคนนี้ต้องเป็นคนนี้โหดมาก
ผมใช้จริงผมใช้จริงเดี๋ยวใช่ครับเดี๋ยวขอ export ด้วยนะครับ
พี่จูนเก่งด้วยพี่คนนี้ก็เก่งด้วยนะที่เขาทำตามสิ่งที่พี่จูนบอกมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ตอนนึงเนี่ยวันพีชสักตอนเนี่ยพากย์กี่วัน
ใช้เวลา
ประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอก
จริงเหรอ
ตอนนึงหนังมัน20กว่านาที
ในจังหวะที่นานแล้วคือเราคล่องแล้วใช่ไหมแรกๆอะพี่
ถ้าพูดเรื่องวันพีซเนี่ยเราทำงานมาประมาณหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยบวกลบไม่มาก
เป็นส่วนหนึ่งไปแล้ว
ใช่
พี่จูนเคยพากย์อยู่แล้วอินจนแบบน้ำร้องไห้ไหมแบบอิน
มีทั้งหนังแล้วก็ทั้งการ์ตูนเคยทั้งคู่
ไม่เกี่ยวกับพิมพ์เสนที่วางเมื่อกี้
ไม่
แสบตาย
จะมาทาทำเหี้ยอะไรล่ะ
เห็นพิมพ์
เอามาถูตายเหี้ยปะโถเอ้ย
อยากจะพากย์แบบเป็นจริงเป็นจังสักครั้งนะพี่จูนนะเชิญเพื่อนผมมาได้นะ
เฮ้ยแต่อาร์มเป็นคนเสียงดีนะมีนก็เป็นคนเสียงดีคือจริงๆอ่ะน้องทุกคนเนี่ยเสียงดี
ครับผม
คือมันใช้งานได้แต่เพียงแต่ว่าถ้าเป็นนักพากย์เนี่ยมันจริงๆแล้วมันต้องพากย์ได้หลากหลายแต่มันก็จะมีสักตัวหนึ่งที่เหมาะกับเราที่สุด
ที่เป็นเอกชัยของเรา
เอกลักษณ์
โอ้ย
โอ้ยเฮ้ย
ทำไมช็อตช้าจัง
ไอ้ขวัญชอบช็อต ไอ้เหี้ยอะไรตั้งนานไม่ขำเลยนะพอช็อตทีเดียว โอ้
วันนี้เราก็มาเรียนรู้วิธีการพากย์ของคุณพี่จูนอีกครั้ง
ยินดีเสมอน้องรัก
เก่งมากนี่คืออาจารย์เลยนี่คืออาจารย์เลยฝากตามผลงาน
เริ่มแรกมีโอกาสได้รู้จักผ่านพี่นุ้ยก่อนแล้วกูก็กินเหล้ากับเขาบ่อยด้วย
ไม่เอาสิไม่ไปพูด
บอกเล่ากันบ่อย
มาโถ
บอกเล่าฝากตามผลงานพี่จูนด้วยแล้วกันนะครับผม
สำหรับน้องๆที่อยากเป็นนักพากย์นะครับก็ติดตามการเคลื่อนไหวของเพจ StudioK เราจะมีโครงการดีๆแน่นอนในเร็วๆนี้แต่ก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่ามันเป็นโครงการอะไร แต่ว่ามันเกี่ยวกับที่น้องๆชอบแน่นอนนะครับ
โอเคนักพากย์รุ่นใหม่ๆกำลังตามหากันอยู่นะ เพราะเดี๋ยวเขาก็ไปแล้วเดี๋ยวเขานี่แล้วรุ่นเนี้ย
ไม่
มึงไม่ใช่คนดีไว้
ไม่พี่หมายถึงว่า
มึงไม่ได้ไอ้เนรคุณ
ไปพักถึงเวลาที่ต้องเกษียณ
เขาไปอยู่บนหิ้งแล้วเขาก็จะมานั่งสอนน้องๆ
สอนน้องๆไป
เป็นคนไพ่ก็กลายเป็นครู
โอเคขอบคุณมากๆอีกครั้งนะครับขอบคุณพี่นะขอบคุณพี่ด้วยนะพี่เก่งมากเลยนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บคือต้องทำงานประสานกันนะ
ใช่
นี่มาปุ๊บเฮ้ยแก้นั้นแก้นี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บจะในคลิปหน้าผมวันนี้หน้าขอลาไปก่อนสวัสดี
ครับ
สวัสดีพี่จูนด้วยนะครับ
สวัสดีครับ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 
ไอ้พวกชุดดำพวกเถื่อนไอ้พวกดิบไอ้พวกขี้เมาพวกโหดไอ้พวกจิตไอ้พวกสัตว์ลายขี้ยาไอ้พวกติดไอ้พวกโอฮาน่าพวกบ้าก็ท่าดิไอ้พวกชุดดำพวกเถื่อนไอ้พวกดิบไอ้พวกขี้เมาพวกโหดไอ้พวกจิตไอ้พวกสัตว์ลายขี้ยาไอ้พวกติดไอ้พวกโอฮาน่าพวกบ้าก็ท่า